เครื่องนะคะสะอาดเงาวับแบบนี้เลยนะคะ และ confirm ได้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน คันนี้นะคะโคตรสุดเลยนะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ราคาโคตรถูกถูกโคตรจะ crazy นะคะเจ๊วันนี้ใหม่พาเจ้า TOYOTA REVO ปี 2021 ตอนเดียวติดคอกเพลาเดิมคันนี้นะคะ ราคาโคตรถูก ถูกโคตรจะ crazy เลยนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาไปดูนะคะ ส่วนทรงองค์เอวของเขาและด้านในนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง 2.4 Entry เท่านั้นเองนะคะ และก็ด้านในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะคะ และบอกเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ 6 speed เกียร์นะคะ เครื่องเล่นนะคะ จอสัมผัสนะคะ หรือว่าจอ touch screen นั่นเองนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ มาเลยนะคะ รอบคันนะคะ คันนี้แต่งมาให้พร้อมกับล้อกระทะบรรทุก ยางใหม่ปี 2024 นะคะ เป็นยางยอดนิยมของยางมิชลินเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ ด้านบนนะคะของเขาติดคอกมาให้พร้อมนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ยังไม่สะใจนะคะ มาต่อด้วยค้ำหลบป้ายไทเทนะคะ และคันนี้นะคะเพลาเดิมไม่พอนะคะ มาพร้อมกับโช้คนะคะถึง 2 ต้นและแหนบเสริมให้แบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ต้องรีบด่วนๆเลยนะคะ และดามกระบะล่างให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ เปิดห้องเครื่องเข้ามานะคะ ต้องสะดุดตากับสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมห้องเครื่องนะคะ สะอาดเงาวับแบบนี้เลยนะคะ และ confirm ได้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ โดยการสังเกตที่คานเดิมนะคะเมคอาร์ตเดิมนะคะ แผ่นเพจต้องแนบติดชิดตัวรถแบบนี้นะคะ และแผ่นกันความร้อนนะคะ เกือบ 90% นะคะ สติกเกอร์นะคะ รอยแต้มสีเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะโคตรสุดเลยนะคะ ลดให้เพียงแค่ 439,000 บาทปี 2021 นะคะ คันนี้ราคาโคตรถูก ถูกโคตรจะ crazy นะคะ อยากได้รีบโทรหาใหม่ด่วนๆนะคะ ที่เบอร์ 0814999044 ค่ะ